สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้กันดีกว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยเมื่อพูดถึงชื่อเขานะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเอื่อมระอาอย่างแน่นอนถูกไหมเพราะรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่มีดราม่าเยอะนะครับแล้วอาจจะมีนิสัยดูหยิ่งไปหน่อยอะไรแบบนี้ถูกไหมดูเล่นตัวเยอะดูมีอำนาจเหนือสโมสร ซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบแน่นอนเลยครับผมนิสัยส่วนตัวเนี่ยมันก็คนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม ถึงแม้ว่าอาจจะมีนิสัยที่หลายๆคนไม่พอใจ แต่เอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยอดนักเตะอย่างไร้ข้อกังขาเลย ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมลงเล่นมาแล้วกว่า 390 เกม และยิงประตูไปมากกว่า 279 ลูก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องฝีมือไม่เป็น 2 รองใครอย่างแน่นอน แล้วก็ได้แชมป์เนี่ยมาหมดแล้วเลยครับผมขาดอย่างเดียวเนี่ยก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็ดูจะอยากได้ UCL เป็นอย่างมากเลยนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยประเด็นที่กำลังร้อนแรงเลยก็คือเอ็มบัปเป้จะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปล่า ปารีสเองเนี่ยพวกเขาก็ต้องการแชมเปี้ยนลีกเป็นความฝันสูงสุดเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ใกล้ที่จะได้เวลาตัดสินเต็มทีแล้วละครับถ้ามาย้ายออกในฤดูกาลนี้เองเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็จะถูกปล่อยตัวแบบฟรีเอเย่นไปเพราะหมดสัญญาในปีหน้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมยังไงซะเอ็มบัปเป้ก็เหมือนต้องเลือกอนาคตแล้วในตอนนี้ว่าจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาเพื่ออยู่กับเปแอสเชต่อจนถึง 2025 ตอนนี้มันมี 2 ออปชั่นนั่นเองครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีก1ออปชั่นก็คือไม่ย้ายถูกไหมแล้วไปย้ายตอนจบฤดูกาลหน้าเองก็คือย้ายออกตอนปี 2024 ก็คือทำให้เปแอสเชเนี่ยจะไม่ได้กำไรอะไรเลย ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีจดหมายจากเปแอสเชส่งถึงเอ็มบัปเป้ไปด้วยนะครับผมว่าทางเดียวที่เอ็มบัปเป้จะออกจากทีมได้คือการย้ายทีมด้วยการขายเท่านั้น นั่นก็คือให้เปแอสเชได้เงินมาหน่อยละหรือไม่เนี่ยก็ต้องใช้ออปชั่นต่อสัญญา เพื่อให้สัญญาเนี่ยขยายไปอีก 1 ปีนั่นเองนะครับไปจบที่วันที่ 30 มิถุนายน 2025 นอกจากนี้เองเนี่ยทางสโมสรยังบอกอีกด้วยว่าไอออปชันที่ให้มาเนี่ย2อันเนี้ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับยอดนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้ที่จะทำต่อสโมสรได้ จากไปจากเปแอสเชพร้อมกับมรดกที่ดีงามและการช่วยเหลือสโมสร เพราะทางสโมสรเองเนี่ยก็ช่วยเหลือเอ็มบัปเป้และสนับสนุนครอบครัวของเอ็มบัปเป้มาตั้งแต่ตัวของเอ็มบัปเป้ยังเป็นเยาวชน ตรงนี้เองก็เหมือนจดหมายขอร้องนะครับผมว่ายังไงก็ตามแต่จะออกก็ออกได้ แต่ขอให้ออกในฤดูกาลนี้เลย เพราะว่าจะได้ขายได้ค่าตัวกลับมา หรือไม่ถ้าจะอยู่ต่อช่วยใช้ออปชั่นต่อสัญญาหน่อยจะได้ต่อไปอีก 1 ปี อันนี้เปแอสเชก็ออกมาขอร้องเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็ได้มีตัวของเลโอนาร์โดทางอดีตผอ.ของเปแอสเชก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูจากท่าทีดูจากมวลรวมต่างๆแล้วอ่ะเขาก็คิดว่านี่เป็นเวลาที่เอ็มบัปเป้ควรจะย้ายออกจากปารีสแล้ว เปเชเองเนี่ยยังไงซะมันก็เป็นสโมสรที่เก่าแก่แล้วก็มีมาก่อนเอ็มบัปเป้แล้วก็จะอยู่ต่อไปด้วยแน่นอนแหละตัวของเอ็มบัปเป้อาจจะอยู่กับเปเชมาถึง 6 ฤดูกาลแต่มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าเอ็มบัปเป้อาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเพราะว่าในช่วง 6 ฤดูกาลที่พูดมานี้นั้นมีถึง 5 สโมสรที่แตกต่างกันออกไปสามารถคว้าแชมป์ UCL ได้โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้มีเอ็มบัปเป้และด้วยพฤติกรรมของเอ็มบัปเป้เองจาก 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้เนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวของเขานั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ตัวของเขานั้นไม่สามารถนำทีมได้จริงๆตัวของเขาคือนักเตะที่ดีแต่ตัวของเขาไม่ใช่ผู้นำตัวของเขายิงประตูได้แต่ตัวของเขาไม่ใช่ผู้สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะสร้างทีมโดยมีตัวของเอ็มบัปเป้เป็นศูนย์กลางนอกจากนี้เองเนี่ยการที่ไม่มีเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้หมายความว่าเปแอสเชจะคว้าแชมป์ไม่ได้มันเป็นไปได้อยู่แล้วว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้เพราะตั้งแต่เอ็มบัปเป้มาอยู่ก็อย่างที่บอกก็มีหลายๆสโมสรเนี่ยก็คว้าแชมป์ได้โดยที่พวกเขาไม่ได้มีเอ็มบัปเป้แม้แต่คนเดียวและนี่ก็คือความเห็นของอดีตผอ.ของเปแอสเชอย่างตัวของลีโอนาร์โดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าปารีสกำลังกดดันเอ็มบัปเป้อย่างหนักเลยนะครับผมถ้าจะอยู่เนี่ยก็ต่อสัญญาไปให้มันจนถึง 2025 ไปเลยแต่ถ้าจะไปก็ไปตอนนี้เลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น option ที่ต้องรอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเอ็มบัปเป้ผมพูดตรงๆเลยนะต่อให้เขาจะนิสัยไม่น่ารักแต่เรื่องความเก่งเนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยอดนักเตะจริงๆอะเนาะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World ท่านผู้ชมคิดว่าเอ็มบัปเป้จะอยู่หรือไปคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Football World ในวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ